เหมือนราคารถ สอง ล้าน ในราคาเพียงล้านสองเท่านั้น อยู่กับผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ รถคันด้านหลังที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือรุ่น Everest สิบ นะครับ ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และหากลูกค้าชอบเป็นพร้อมชุดแต่งแบบคันนี้จัดให้ได้เลยครับสำหรับรุ่น Everest สิบ รุ่นนี้ มาพูดถึงสเปคนิดนึงครับ ในรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ในรุ่น สิบ เนี่ยเราก็ได้ในส่วนของออปชันแล้วก็ ความทันสมัยของในตัวรถก็มากพอสำหรับที่การใช้งานแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างคันนี้เนาะ ที่เราเห็นเนี่ยสีรถอาจจะดูแปลกจานะอาอาจจะดูแปลกตาแต่ว่าไม่แปลกใจแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่เบื่อสีเก่าๆ สีขาว สีดำสีเทาดำนะครับ อยากได้สีใหม่ๆ ก็เป็นแบบคันนี้เลยคันนี้จัดเป็น wrap สติกเกอร์รอบคันเป็นสีเงินลูน่านะครับ มันเป็นสีเงินด้านนะครับ ดูแล้วแบบโอ้โหโคตรสวยเลย ผมถ้าผมมีตังค์นะอยากจะ wrap แบบนี้กับรถเต้เหมือนกันเนาะคันนี้เลือกเป็นชุดแต่ง Raptor เอ่ะชุดแต่ง Victor วี สอง นะครับ ลูกค้าเลือกข้างล่างเป็นสีดำเงาเนาะก็ใส่อ่า wrap สติกเกอร์มาแล้วมันก็ดูตัดกับสีตัวรถโคตรหล่อเลยนะสีนี้เนาะกระจังหน้า Ford F O R D ลูกค้าเลือกอักษรเป็นสีดำเงานะครับ พร้อมไฟ สาม จุดนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเราเลือกจัดแต่งได้ครับ มีหลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกเลยว่าชอบเป็นแบบไหนเนาะ ไฟหน้าในรุ่นนี้แน่นอนเป็นไฟหน้าอัตโนมัติให้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight ให้นะครับ ก็ช่วยส่องแสงเวลาขับรถในตอนกลางวันเนาะ ไฟตรงนี้ก็จะสง่าเด่นออกมาเลย แล้วก็จัดด้วยครอบไฟหน้านะครับ และที่สำคัญในรุ่นนี้ยังมีระบบช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยด้วย โดยที่ไฟตัดหมอกจะติดให้นะครับ เหมือนรถยุโรปเลยเนาะ หักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายนะครับ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้ หักด้านขวาด้านขวาติดให้ มาดูด้านข้างกันต่อ ด้านข้างเราเลือกเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ แบรนด์ เอ เอ Vampire รัดด้วยยาง ดีเซนติ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ รัดด้วยซุ้มล้อ สาม นิ้วเนาะ พอเราเปลี่ยนแม็กแต่งแล้วเนี่ยครับตัวล้อเนี่ยเขาจะยื่นออกมาเนาะ เนื่องเนื่องด้วยออฟเซ็ตเนาะ มันขยับออกมา พอขยับออกมาแล้ว ถ้าเราไม่ใส่คิ้วล้อมันก็จะดูล้น แต่ถ้าลูกค้าชอบแบบล้นๆ ก็จัดให้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่พอใส่คิ้วล้อแล้วเนี่ยมันก็จะรัดกับล้อยางได้อย่างดีเลยเนาะ ก็คันนี้ก็จัด wrap ทั้งคันครับ สีโคตรสวยเลยแบบนี้ และที่สำคัญเราใส่ในส่วนของเบ้ามือจับให้เวลาเราล้วงเปิดประตูเนี่ย เล็บของเราเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยกับสีตัวรถนะครับ มาในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังเราก็มี ครอบฝาถังน้ำมันให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโมเดลปี ยี่สิบห้า แล้วก็จะมีในส่วนของ AdBlue เพิ่มขึ้นมานะครับ ถังน้ำมันเอเวอเรสต์แน่นอนถังใหญ่เบิ่มเลย แปดสิบ ลิตรนะครับ วิ่งได้ไกลๆ สบายชิวๆเลยสำหรับเอเวอเรสต์ของเราเนาะ ในส่วนของด้านหลังก็ใส่จัดเป็นครอบฝาอ่าครอบไฟท้ายแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ข้างหลังครับเป็นเอเวอเรสต์เนาะเวลาเหยียบเบรกมันจะมีไฟสีแดงนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเป็นไฟสีขาวในโลโก้เอเวอเรสต์อันนี้และที่สำคัญในเอเวอเรสต์เนี่ยเราเรา อ่าถ้า standard เดิมเนี่ยมันจะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับนี่เลยจัดไปฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นไงครับโอ้โหเหมือนตัวสปอร์ตเลยนะครับพอแต่งออกมาแล้วนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จัดใส่เป็นสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับ วี สอง ตรงนี้ก็เลือกได้ครับว่าจะชอบเป็นท่อแปดเหลี่ยมหรือว่าท่อคู่สี่เหลี่ยมนะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับรถแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะครับ ชุดแต่งบางอย่างเนี่ยเราแถมให้ได้แทบจะทั้งหมดเลยสำหรับคันนี้นะครับเหลือแค่ wrap สีเนาะอาจจะเพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับสำหรับ wrap สีรุ่นนี้นะครับพูดถึงงานไฟแนนซ์นะครับเงินเดือนเท่าไหร่ถึงซื้อเอเวอเรสต์รุ่นนี้ได้นะครับก็อยู่ใน range ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นะครับก็สามารถซื้อเอเวอเรสต์รุ่นนี้ได้แต่ว่าต้องไม่มีภาระเนาะถ้ามีภาระอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีคนกู้ร่วมคนค้ำต่างๆเนี่ยเราเอามาช่วยได้นะครับก็หากลูกค้าท่านใดนะครับต้องการออกรถปรึกษาด้านไฟแนนซ์นะครับติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง สี่ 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 หนึ่ง ครับแต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเองหล่อๆแบบนี้ by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ